สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตามมาอยู่799 ทำนายทายทัก คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาคาดการณ์แนวโน้มนะของ 12 นักษัตร เป็นการคาดการณ์นะในปี 2566 แนวโน้มสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะ ในที่นี้เราจะมาดูนักษัตรปีระกาหรือปีไก่ ปีไก่นี้จะเป็นยักษ์ผู้ชายเป็นธาตุเหล็ก ตัวเล็กใจใหญ่นะชาวปีระกานี่แกร่ง ตัวเล็กนี่แกร่ง อดทน นะ ทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรอกนะชาวปีระกาถึงแม้จะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาไม่เวลาพูดอะไรไม่ชอบอ้อมค้อมพูดมาเลย นะแล้วก็เป็นคนที่หวงภาพลักษณ์ตัวเองมากไม่อยากให้เสียชื่อเสียง ไม่อยากให้เสียภาพลักษณ์คำติเตียนเนี่ย นะ บางทีก็ไม่อยากจะยอมรับมันค่อนข้างจะหัวดื้อหน่อยนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีทักษะหลายด้านนะชาวปีระกาเนี่ย มีความสามารถหลายด้านนะเป็นที่ยอมรับนะ แล้วคนที่เป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันอยากทำโน่นทำนี่นะ ชาวระกาไม่ชอบหยุดนิ่งนะในบางท่านหาความก้าวหน้าให้กับตัวเองเสมอ ในสถานการณ์ของคาดการณ์ในปีหน้าเนี่ยนะ เรามาดูว่า เราจะต้องลด นะไอ้ความดื้อหรือยอมรับฟังคำติเตียนละในปีหน้าเนี่ยนะ ที่ผ่านมานะชาวละกานะ โอ้โหเหมือนขึ้นอยู่หลังเสือเลยทุกอย่างมีปัญหามีความเศร้ามีเรื่องอึดอัดใจ นะ หลายๆอย่างนะ บางทีมีเรื่องไม่สมหวังอ่ะที่ผ่านมาน่ะ หรือกำลังเผชิญอยู่นี่แหละ ต้องอดทนต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน นะ แม้กระทั่งความรัก นะ หรือสุขภาพบางท่านคิดมากมันบั่นทอน นะอันนี้หมายถึงสิ่งที่เผชิญอยู่เนี่ย ปีนี้เนี่ยเผชิญอยู่ นะคะ นะ คุณจะผ่านมันไปนะในปีหน้าแต่มันจะไปอย่าง ค่อยเป็นค่อยไปนะในช่วงครึ่งปีแรก นะ ลืมบอกไปว่าการทำนายแบบ12ราศี ในลักษณะของความรักทำให้แล้ว สำหรับการทำนายแบบ12นักษัตรนี่เราจะมาทำนายในลักษณะของงานเงินความรักสุขภาพ จะเน้นงานกับเงินให้นะคะ ส่วนความรัก ก็ทำนายให้แล้วในดวงคาดการณ์นะ สถานการณ์ในปีหน้ารวมทั้งสถานการณ์ของคนรักด้วยนะคะปีหน้าเนี่ย ทำให้ด้วยเพราะฉะนั้นใครหาไม่เจอถามมาหรือไม่ทราบ ว่าเกิดราศีอะไร บอกเดือนมานะเดี๋ยวจะฝากลิงก์ให้ลองไปดูซิว่าเป็นอย่างไร นะสำหรับแบบ12นักษัตรเราจะดูแบบ ทั่วไปนะคะโดยใช้ไพ่พรหมยาน ในการทำนายเนี่ยนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เพราะนั้นอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสกับการดู ดูเป็นแนวทางคอยตั้งรับกับมัน สิ่งที่มันดีเราก็มีความสุขเป็นกำลังใจ ส่งเสริมดวงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น สิ่งที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคตั้งรับคอยสู้กับมัน นะสิ่งที่ทำได้ก็เหมือนกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้ตัวเองจะได้มีความสุขนะ อุปสรรคปัญหาให้มันออกไปไกลๆในปีหน้าเนี่ย คุณ จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาอยู่นะคะแต่ว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย นะคุณบางท่านอาจจะมีอยากจะเดินทาง นะอยากจะมี ถ้าเรามองลักษณะของการงานนะเราเอามาเรื่องงานไปเลยดีกว่า การงานเนี่ยบางท่านนะถึงแม้จะอึดอัด นะแต่คุณก็ยอมที่จะเรียนรู้กับงานบางท่านไปศึกษาอบรม เพิ่มเติมวิชาชีพ ในลักษณะของหน่วยงานบางท่านถูกส่งไปอบรมเพื่อที่จะมานะทำหน่วยงานตัวเองให้ดี บางท่านมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางเนี่ยมีโอกาสสอบรับราชการ มีโอกาสที่จะได้แต่มันจะได้ในช่วง ในปีหน้านี่แหละนะอาจจะเป็นเด่นๆในช่วงครึ่งปีหลัง นะคะ ครึ่งปีแรก ก็มีโอกาสในช่วงของ ต้นปีนะคะถ้าได้ก็ได้ นะถ้ายังไม่มีอะไรดีขึ้นก็เป็นช่วงครึ่งปีหลังในเรื่องของหน้าที่การงาน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้งานใหม่ๆมีโอกาสได้ลงทุน นะ ทำสิ่งดีๆปีหน้านี่ดีการลงทุนกิจการต่างๆมันจะเริ่ม เขาเรียกว่าเริ่ม ประสบความสำเร็จเข้ามานะคะ การเริ่มต้นใหม่อย่างสบายๆมีความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าก็คือปีหน้านะอย่ามองถึงปีนี้นะปีนี้มันยังแย่อยู่บอกได้เลยแต่มันจะเริ่มดีขึ้น นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเคร่งเครียดนะบุญกรรมแต่ละคนทำมาไม่เท่ากันนะบางท่านอาจจะกระทบน้อยกระทบมากกระทบน้อยนะอยู่ที่วิบากกรรมแต่ละคน นะคะ การมีโอกาสได้เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางท่านมีโอกาสได้ไปทำงานในที่ไกลๆบางท่านไกลถึงต่างประเทศนะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะแต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่มันทำให้คุณมีความวิตกกังวล นะคะมีความวิตกกังวล นะ ส่วนงานใหม่งานธุรกิจการลงทุนใหม่ครึ่งปีหลังโอสุดยอดเลย งานเงินตำแหน่ง สมัครงานมีโอกาสได้นะ ครึ่งปีหลังนี้แน่นอนนะมีโอกาสดีขึ้น เงินจากงานการลงทุนกิจการ นะ การค้า การลงทุนใหม่เจ้าที่ก็ไหว้ก็ดีนะเจ้าที่แรงอยู่นะ เจ้าที่สำหรับประกอบอาชีพหรือเจ้าที่ในลักษณะของการทำงานอยู่ที่นั่นนะ ไหว้เจ้าที่แรงอยู่นะคะ การทำงานเนี่ยจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างในเรื่องของอารมณ์ หรือโดนกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อึดอัดอดทนเนี่ยจะอยู่หรือจะไปนี่แหละกำลังพิจารณาว่าจะอยู่หรือจะไปกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ ไปมันมีอะไรดีไหมไม่ไปแล้วมีอะไรดีไหม อยู่แล้วเบื่ออึดอัด แต่ถ้าคุณอยู่คุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะให้มันผ่านช่วงนี้ไปนะปีหน้าจะมีอะไรดีๆอดทนไว้นะอย่าเพิ่งไปลาออกถ้าคุณลาออกในช่วงนี้ครึ่งปีแรกคุณยังหางานยากลำบากอยู่ นะ หางานใหม่นะยากลำบากแต่ครึ่งปีหลังมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่นะคะ รวมทั้ง กิจการต่างๆเริ่มดีขึ้นนะในช่วงครึ่งปีหลังนี่โดดเด่นมากๆครึ่งปีแรกนี่อาจจะลุ่มๆดอนๆอยู่บ้างสำหรับคนลงทุนหรือกิจการต่างๆประกอบอาชีพธุรกิจการค้าอะไรก็ตาม นะคะ ส่วน การเงิน เริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นบางท่านอาจจะมีโอกาสได้ มรดกหรือได้เขาเรียกว่า ได้หลักทรัพย์หรือมีการซื้อขายอสังหาสังหาริมทรัพย์หรือ สังหาริมทรัพย์ นะคะมีโอกาสนะ มีโอกาสได้นะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะคะ การหลอกลวงหรือการผิดพลาดทำให้คุณ นะอาจจะ ไม่พอใจนะเพราะนั้นรอบคอบให้มากๆมันมีเกณฑ์ทะเลาะกันนะแล้วก็มันมีโดดเด่นในลักษณะแบบ มีปากมีเสียงเพราะว่าปีนี้หรือปีนี้นะมีปากมีเสียงทะเลาะกันเนี่ยอย่าให้มันบานปลายไปถึงปีหน้า นะคะเกณฑ์การขัดแย้ง นะ ก็จะมีบ้างกระทบบ้างต้องควบคุมอารมณ์นะคะสติสติสตินะ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไป แล้วก็รอบคอบในเรื่องเงินเงินทองทองนะเป็นคนใจกว้างเหมือนกันนะชาวละกาเนี่ยใช้เงินก็เติบเหมือนกันได้มาปุ๊บก็เตรียมจ่ายบางทีการเงินมันอาจจะยังไม่ฟื้นตัวมากเท่าไหร่นักนะแต่ถ้ามองเรื่องโชคลาภมันจะมีครึ่งปีหลังเนี่ยโอ้เข้ามาเยอะเลยนะครึ่งปีหลังเนี่ย ทั้งการลงทุนกิจการได้เงินตกเบิกได้เงินจากลงทุนการค้า นะหรือการกู้ยืมหรือการผลงานเนี่ยนะคุณก็จะได้รวมทั้งโชคนะ โชคจะมาเต็มๆในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะชาวละกา บอกได้เลย จะมีบ้างก็ตรง การทะเลาะหรือขัดแย้งกันเนี่ย นะคะต้องควบคุมดูแล แบบควบคุมตัวเองดีๆนะสติสติ มันจะทำให้พลังชีวิตตัวเองมันลบ มันทำให้ เขาเรียกว่าหมองนะในลักษณะของเป็นทุกข์ในเรื่องของความขัดแย้ง นะคะ แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยดีมากมีทั้งโชคมีทั้งการลงทุนประสบความสำเร็จเงินทองร่ำรวย โชครัวๆเลยนะครึ่งปีหลังในชาวละกา รัวๆเลยพอครึ่งปีหลังมาปุ๊บ 2-3 เดือนติดมาเนี่ยรัวๆเลย นะ แทบไม่น่าเชื่อเลยนะ อันนี้แล้วแต่บุญแต่ละคนนะคะเรื่องโชคลาภเนี่ยแบบฟุกๆหรือการลงทุนได้เงินมาเนี่ยกิจการลงทุนทำงานผลงานได้เงินเนี่ย นะคะรวมทั้งโชคแบบฟุกๆนี่แหละ นะแต่ปีนี้ค่อนข้างจะแย่อยู่นะเจ้าละกาปีหน้าแน่นอนครึ่งปีหลังยิ่งดีเลย บางท่านขายหลักทรัพย์ได้เนี่ยหลายๆอย่าง นะคะ นะ ถือว่าครึ่งปีหลังมันดีมากเลย 80% นะเรื่องเงินเงินทองทองโชคลาภแต่ว่าครึ่งปีแรกอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนเนี่ยนะ แต่ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดูความรักเนี่ยความรักนี่ก็ค่อนข้างจะหนักนะทุกข์ใจเรื่องความรักมันต่อเนื่องกันนะ มันต่อเนื่องมาจากปีนี้อ่ะ ไปโยงเข้าปีหน้าปี66ความรักนะ แต่คุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นความรักใหม่นะ พบกับ ความรักใหม่เนี่ยครึ่งปีหลังนะโดดเด่นเลยตกหลุมรักเลย นะคู่เข้ามาเลยแต่ครึ่งปีแรกนี่ค่อนข้างจะกำลังปรับตัวเหงาเงาเศร้าๆโดนกดดันจากครอบครัวบ้างโดนกดดันจากคนรอบข้างญาติพี่น้องบ้างแล้วก็ความรักมันไม่ค่อยชัดเจนทำให้คุณมีความรู้สึกเหงาเหงาเศร้าๆในจิตใจอย่าให้พลังลบเข้ามาในตัวเรานะมันจะเป็นผลกระทบกับงานหรือโชคได้นะ บางท่านคนรักอาจจะอยู่ไกลๆถึงต่างประเทศเนี่ยแหละทำให้เราคิดถึงห่วงหาอาทรมันยังลมพัดลมเพอยู่นะครึ่งปีแรก นะครึ่งปีหลังดีมากเลยนะการดูแลรับผิดชอบเงินเงินทองทอง นะคะ คนรักเริ่มก่อร่างสร้างตัวประสบความสำเร็จ หลายๆอย่าง นะคะแต่มันจะมีทางเลือกนะ มีทางเลือก มันมีทางเลือกในเรื่องของความรักไม่รู้จะเลือกเส้นทางไหนไม่รู้จะอยู่หรือจะไปนี่แหละ ถ้าคุณตัดสินใจถือว่าเคารพในการตัดสินใจของคุณ นะคะ เลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองความอยู่รอดอยู่แล้วมันทุกข์อยู่ทำไม ไปหาความสุขเอาข้างหน้าเราไม่รู้มันจะทุกข์จะสุขแต่ขอออกไปจาก ตรงจุดนี้ก่อนเรารู้อยู่แล้วมันทุกข์ ข้างหน้ามันจะสุขก็ได้ หรือจะทุกข์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ขอให้ออกไปจากจุดนี้ก่อนนะชาวละกาจะมองความรักอย่างนั้นนะ บางคนเนี่ยยังมีเรื่องราวที่ต้องฟ้องร้องกันด้วยซ้ำไปเราจะไม่พูดรายละเอียดนะคะและที่แน่ๆ คนโสดมีโอกาสพบรักแน่นอนนะคะ เป็นคนดีมีฐานะ แต่คนที่มีคู่เนี่ยนะก็ค่อนข้างจะมีปัญหามันจะมีเส้นทางเลือก จิตใจเศร้าหมองในเรื่องความรักเพราะนั้นขจัดมันออกไปปีหน้าจะมีสิ่งดีๆเข้ามา คุณจะเริ่มต้นอะไรดีๆในตัวของชาวละกาอยู่นะคะ มันบ่งบอกถึงการเริ่มต้นอย่างสบายๆและก็มีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าบอกได้เลยชาวละกาถึงแม้ปีนี้จะมีปัญหานะ หลายๆอย่างนะความรักก็มีปัญหาความรักผิดพลาดหลายอย่าง ปงอ่ะการเงินก็แก้ไขกันเนี่ยนะ เงินหมุนแทบไม่ทันแต่ถือว่าหมุนเวียนอยู่นะหมุนเวียน นะคะ ทีนี้เรามองสุขภาพบ้าง สุขภาพจริงๆแล้วชาวระกาช่วงนี้จะไม่เป็นอะไรมากนะ แต่ว่ามันจะเป็นโรคเกี่ยวกับพักผ่อนไม่เพียงพอความเครียดเข้ามานะไม่เด่นชัดในลักษณะโรคร้ายแรงนะ มีโอกาส ดูแลตัวเองบ้างนะคะ อย่าให้มันเข้ามานะคะ ถ้าเราล้มเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะมาทันทีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะนั้นดูแลตัวเองนะคะ ชาวระกาเนี่ย มันดูแลสุขภาพ มันเป็นการหักโหมนะเป็นความเครียดนะ มันเป็นความเครียดเข้ามานะคะ แล้วก็ต้องควบคุมอาหารการกิน นะคะ ตัวเองวางแผนจะดูแลร่างกายสุขภาพ นะ เพราะฉะนั้นต้องขจัดมันออกไปความเครียดต่างๆ ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะ ดูแลตัวเองอะไรดีๆ อาหารเสริมอะไรดีๆ ก็ หามาบำรุงนะ เพื่อ ตัวเองนะ และสำคัญที่สุดคุณอย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร รับกับปีใหม่ รับกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา ถึงแม้ว่าช่วงครึ่งปีแรกจะยังลุ่มๆดอนๆอยู่บ้าง แต่ครึ่งปีหลังโอ้โหคุณฉลุยไปเลยดีมาก เป็นการเริ่มต้นอะไรอย่างสวยงามมาก แต่ต้องอดทนนะเนี่ยนะคุณเบื่อมากเลย กับการอดทน กับการที่จะต้องรอคอย ความอดทนของคุณ นะ มันเป็นความอดทนที่คุ้มค่าในปีหน้านี้นะ แล้วหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นแม้กระทั่งงานหรือเงินก็ตาม นะ แม้กระทั่งความรักก็ตาม มันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สบายๆนะคะ ในปีหน้าเนี่ยนะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สบายๆ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ โอเคนะคะสำหรับนักษัตรปีระกาก็คงประมาณนี้นะคะ อย่าเคร่งเครียดนะคะ เราจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ